Capibara, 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 capibara.
สวัสดีครับ วันนี้ผมมารีวิวป๊อปคอร์นที่ทำเอง มารีวิวทำไมจะเบื่อ
เอา
ก็ได้
ต้องพูดไปเรื่อยๆดิ
คือป๊อปคอร์น
อืม
นี่ กินเจลลี่บิวตี้เอาด้วยแซฟมันไม่อยู่คอนเทนต์อย่า
เอาจะเจียงหัวครับ
เค็มๆปะ
หัวครับเอาฝาได้ลก ทำอะไร เอาฝาเดียวมันล็อกมันเปิด
แจนแจนนี่ ก็ทำให้ยากทำไม Genius มันมีมันมีสมองมีแรง แต่มันมันไม่มีไม่มีแรงมันมีสมอง โตขึ้นไปไปสปอไปสปอนเซอร์เจลลี่บิวตี้
บอกดิ สปอนเซอร์เจลลี่บิวตี้เข้าหน่อยครับ
สปอนเซอร์เข้าเลย เข้าเลยเข้าเลยดาวกินฟรีอร่อย
<laughs>
พอจะสปอนเซอร์ ไม่ใช่ละเดี๋ยวสปอนเซอร์หลายอย่างไป
อือฮึเอาวันนี้โฟกัส
สปอนเซอร์เท่าแก่น้อยต้องเข้าด้วยหรือเปล่า
<laughs> ครับ
เข้าเลยเหรอ โอเคสปอนเซอร์ไปเลย
ค่อยๆเคี้ยว
อร่อยไหมคะแม่
ครับ
โอเคอีกซ้ำไหมครับสปอนเซอร์เจลลี่บิวตี้
อันนี้จะเอาสปอนเซอร์เจเล่บิวตี้ให้ได้
สปอนเซอร์ จะปะขอสปอนเซอร์คอมหน่อยครับ
ไม่ฮะ
ขอสปอนเซอร์คอมหน่อยครับจะเล่นคอมโอ้ครับจะช่วยตัดต่อไหม
ครับ
โอเค
แต่ว่าแต่ว่าต้องหยุดนะ
โอเค
เดี๋ยววันที่ตัดต่อเลย
เคยเห็นไอ้
มา โอ้ครับไม่ได้พูดใหญ่ขึ้นไปจากปากเลยแน่
อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์กดทุกอย่างเลยนะครับกดทุกอย่างไปไปไปแล้ว
Capibara, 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 capibara. Capibara, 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 capibara.